นี่ครับ ติดตั้งเองได้ครับ แต่จะยุ่งยากฝั่งซ้ายนิดนึง ไม่ไม่ไม่มาก คือ ผมก็ลองผิดลองถูกดูเมื่อกี้ก็ใช้เวลานาน แต่ถ้าสำหรับคนที่ดู คลิปนี้จนจบก็ก็น่าจะทำได้แป๊บเดียว ไม่ถึงสิบนาทีได้ด้วยซ้ำ เพราะว่าผมบอกไปหมดแล้ว ครับ สวัสดีครับ อาชิเรซซิ่งไทยแลนด์ครับ ขอบคุณผู้ติดตาม ขอบคุณผู้ที่กดไลค์นะครับ ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับรถยนต์หรือว่า มีอะไรมาแชร์ประสบการณ์ ผมว่าเอามาลงเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณผู้ติดตามอีกครั้งนะครับ ขอบคุณมากครับ ส่วนคลิปนี้จะเป็นคลิปมารีวิวไฟ led อ่าเนี่ยครับ ก็คือ ไฟ s2 หรือว่าบางคนเขาก็เรียก h2 ครับ ก็เรียกได้สองอย่างครับ ทั้ง s2 ทั้ง h2 ครับ ส่วนตัวนี้เรามาทำความรู้จัก ไฟตัวนี้ก่อน ไฟตัวนี้จะ จะสามสิบหกวัตต์นะครับ สามสิบหกวัตต์ ส่วนค่าเควิน ค่าเควินอยู่ที่ หกพัน หกพันห้าร้อย นะครับ เอ่อ ค่าเควินตัวนี้มันจะออกเอ่อขาวไปขาวไปฟ้าแล้วนะครับ เพราะว่า มาตรฐาน ค่าเควิน สีขาวนะครับ เริ่มต้นที่ สามพันแปดร้อย ถึง หกพัน นะครับ อันนี้มันจะจะจะโทนขาว ส่วนส่วนตัวนี้มันจะออก ฟ้าฟ้านิดนึงแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ อ่าครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนไฟก็เก้าโวลต์ถึงสามสิบสองโวลต์นะครับ อ่า จะประมาณนี้ นี่ครับ ลูเมน อันนี้ แปดพัน ลูเมนครับ อ่า เรื่องลูเมน ตัวนี้ข้อดีก็คือ ข้อดีก็คือ อ่า มันเป็น led มันเป็น led ก็คือไม่ทำให้ ไม่ทำให้โคมไฟมันร้อน ไม่เหมือนหลอดไฮโดรเจนนะครับ อันเก่า หลอดไฮโดรเจนเก่า มันจะทำให้ไฟร้อน และความสว่างก็จะออกเหลืองๆ ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น led led จะสว่างมาก แล้วก็เรื่องการกินไฟ เรื่องการร้อน ความร้อนของโคมไฟตรงเนี้ยครับ จะจะลดน้อยลง ครับ ไฟตัดหมอก โอเค เดี๋ยวจะมาบอกอวิธีติดตั้งนะครับ ตัวนี้จะเป็นขั้ว h สิบเอ็ด อ่า มันจะมีข้างกล่องบอก มันจะมีข้างกล่องบอก อันนี้เป็น เป็น ดีแม็ก ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบเก้า ส่วนมากก็น่าจะเป็น h สิบเอ็ด ครับ เนี่ยเขาติ๊กไว้ ของ ดีแม็ก น่าจะเป็น h สิบเอ็ด แล้วครับ ตัวนี้ แต่ไม่รู้ว่า สองพันยี่สิบ จะเป็นอะไรนะครับ ส่วน วิธีติดตั้งนะครับ ฝั่ง ฝั่งขวาเนี่ยนะครับ ฝั่งขวา ฝั่งขวาจะไม่ต้องถอดอะไรนะครับ ฝั่งขวาก็แค่ล้วง ล้วงข้างล่างตัวนี้ นี่ นี่ครับ ตรงนี้ เอามือล้วงเข้าไปแล้วก็ ก็บิด เอ่อ บิดออกเหมือน เหมือนเราเปิดฝาน้ำครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะล้วงแล้วก็จะบิดออกนะครับ เนี่ยผมดึงมาแล้ว แต่มันมันเอาออกไม่ได้สายมันสั้นเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะถอดขั้วก่อนนะครับเดี๋ยวถอดขั้วเอาออกมาให้ดู สายมันสั้นมากเนี่ยนะ เห็นไหมครับสายมันสั้นมันดึงได้แค่นี้ต้องเอามือล้วงสองมือ ครับ นี่อันนี้จะบอกอ่าขั้นตอนการดึงหลอดออกนะครับ มือขวามือขวาสอดตรงรูบนเนี่ยที่ผมสอด ส่วนมือซ้ายก็ เข้าร่องล่างเนี่ยครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ใส่คืนครับ มันจะมีเอ่อที่กดกดล็อกตรงนี้ กดล็อกแล้วก็ดึงหลอดไฟมาส่วนหลอดไฟเดิมมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ครับ เนี่ยก็คือเป็นหลอดไส้ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกไฮโดรเจนหรือเปล่า ตัวนี้มันจะออกสีเหลืองๆนะครับ เนี่ย ก็ประมาณนี้ ส่วนอันนี้ของใหม่เดี๋ยวเรามาใส่ของใหม่กัน นะครับ โอเคเดี๋ยวผม จะใส่ก่อน เสร็จแล้วครับแล้วทีนี้มันมี อ่ามันมีขั้วด้วยนะครับลองถ้าไม่ติดก็ลองสลับขั้วดูนี่อันนี้ความสว่าง นะครับ เป็น led สว่างอาจจะตอนนี้มันมัน มันช่วงบ่ายสามสี่โมงมันยังนี่อยู่แต่ มันสว่างนะครับเนี่ยมันจะมีพัดลมข้างหลังระบายความร้อนด้วยเนี่ย ได้ยินไหมครับ อาจจะไม่ได้ยินได้ยินแต่เสียงรถไอติม <laughs> โอเคนี่ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะใส่ในโคมคืนอ่าเดี๋ยวผมจะมาใส่ก่อนนะครับ ใส่เสร็จแล้ว ส่วนล็อกมันก็ต้องดูดีๆครับเพราะว่า มันก็จะมีล็อกที่แบบต้องมันเข้าได้อะ ไม่ใช่ว่าใส่ไปเลยแล้วก็หมุนได้เลยไม่ใช่นะมันมีล็อกดูครับตัวนี้มันจะใหญ่นิดนึง แต่ตัวนี้มันมันไม่ได้ใหญ่หรอกแต่แค่แบบว่า อ่าเขาเรียกอะไร ช่องว่างหรืออะไรเงี้ย โอเคเดี๋ยวผมมาเปิดดูเปรียบเทียบอ่า อันเก่ากันใหม่นะครับเดี๋ยวไปเปิดไฟกันครับ เนี่ยครับ เปิดไฟแล้ว นี่ ส่วนฝั่งขวา ฝั่งขวาผมยังไม่เปลี่ยนครับไฟก็จะเหลืองอย่างนี้ ส่วนนี้ก็ฝั่งซ้าย อ่าผมเปลี่ยนแล้วเนี่ยประมาณนี้ครับ มันจะสว่างช่วยได้เยอะตอนกลางคืน โอเคเดี๋ยวมาดูฝั่งซ้ายกันนะครับว่าเปลี่ยนยังไงครับ เราจะมาถอดฝั่งซ้ายกัน ต่อนะครับฝั่งซ้ายนี่ต้องต้องเอ่อ หันล้อมาทางซ้ายสุดแล้วครับต้องหักล้อ หักล้อมาทางซ้ายสุด แล้วก็ไปขันน็อตตรงนี้ นี่ตรงนี้มันจะมีน็อต นี่ครับ นี่ครับ ขันน็อตตัวนี้ ขันน็อตตัวนี้ออก แล้วก็จะงัดงัดตรงนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะถอดถอดน็อตก่อนครับอ่ะถอดถอดน็อตตัวนี้แล้วครับเนี่ยตัวเนี้ย ถอดน็อตตัวนี้แหละ มันจะมีน็อตข้างล่างอีกอีกอันหนึ่งครับตรงนี้ นี่ครับ เป็น เป็นน็อตเบอร์เบอร์สิบอยู่ข้างล่างตัวนี้อีกนะครับนี่ครับ ต้องขันเบอร์สิบออกด้วยเพราะว่ามันมันยึดตัวนี้ไว้นะเดี๋ยวผมจะถอดออกก่อนนะครับ พอถอดน็อตเบอร์สิบตรงนี้ออกแล้วนะครับก็ดึง ดึงไอ้ตัวนี้ ดึงลง ดึงลงให้ไอ้ตัวนั้นมันสุด ไอ้ตัวน็อตตัวนี้มันสุด แล้วก็ งัดตัวนี้ นี่ครับ เนี่ยแล้วก็งัดตัวนี้ออก นี่ครับ เห็นไหมครับอ่างัดตัวนี้ออก แล้วก็เอามือมือล้วง เอามือล้วงเข้าไปในช่องนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวมันต้องทำสองมือครับเดี๋ยวผมจะล้วงก่อนนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้จะถอดยากนิดนึง ฝั่งฝั่งซ้ายเนี่ย จะจะขันมาเลยไม่ได้จะขันมาเลยไม่ได้ต้องต้องถอด ต้องถอดไอตัวข้อต่อตัวนี้ออกก่อนแล้วค่อยบิดได้ถ้าถ้าถ้าไม่ถอดถ้าบิดมันมันจะมีแง่งเหมือนแง่งของไอตัวเนี้ย แง่งของตัวเนี้ย แง่งของตัวดำๆเนี่ยมันมันมันกั้นอยู่มันบิดไม่ได้ถ้าไม่ถ้าไม่ถอดอ่าอันนี้ถอดแล้วก็ก็บิดออกนะครับ นะครับ โอเคเดี๋ยวจะใส่ตัวใหม่เข้าไป ใส่เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็ประกอบคืนทีนี้ก็ประกอบคืนนะครับ ตัวนี้ก็เอาเข้าไปข้างใน เอาไปเข้าข้างในให้หมด แล้วก็ทำให้น็อตตัวที่ยึดตัวนี้ให้มันโผล่มา ยึดตัวนี้ให้มันโผล่มาแล้วก็ขันน็อตใส่คืนแล้วก็ขันน็อตใส่คืนโอเคเดี๋ยวผมจะขันก่อน โอเคขันน็อตเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ นี่เลยอย่าลืมอย่าลืมหักหักล้อมาซ้ายสุดนะครับ หักหักสุดๆเลยล้อตัวนี้ โอเคเดี๋ยวจะเปิดไฟให้ดูครับ นี่ครับ ไฟสีขาวเลยครับนี่ อ่า ก็ประมาณนี้ครับติดตั้งเองได้ครับ แต่จะยุ่งยากฝั่งซ้ายนิดนึงไม่ไม่ไม่มาก คือ ผมก็ลองผิดลองถูกดูเมื่อกี้ก็ใช้เวลานานแต่ถ้าสำหรับคนที่ดู คลิปนี้จนจบก็ก็น่าจะทำได้แป๊บเดียว ไม่ถึงสิบนาทีได้ด้วยซ้ำ เพราะว่าผมบอกไปหมดแล้ว แต่ที่ผมทำนานก็เพราะว่าอ่ามันมันลองผิดลองถูกอ่าส่วนใครที่ทำเอง ก็แป๊บเดียว โอเคครับขอบคุณที่ดูจนจบครับขอบคุณที่กดติดตามครับขอบคุณที่กดไลค์ คลิปต่อไปเป็นคลิปอะไรกดติดตามไว้เลยนะครับขอบคุณมากครับ